สวัสดีพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายค่ะ วันนี้ยายพามาชมมะพร้าวค่ะ มะพร้าวเริ่มออกลูก ออกผลให้แล้วค่ะ แต่ว่าด้วยว่าการดูแล การใส่ใจ การที่ให้น้ำ มันยังไม่เต็มที่นะคะพี่น้อง มันก็เลยประมาณนี้ วันนี้ยายกลับมาสวน ก็เลยจะมาดูแล มาทำความสะอาด มาเอาน้ำใส่ น้ำใส่มะพร้าว แล้วก็จะเอาเกลือมาใส่ค่ะ วันนี้ค่ะ มันบ่มีเวลาได้อยู่ค่ะพี่น้อง บ่มีเวลาได้เบิ่งแยงเอานะคะ มะพร้าวออกจั่นทุกต้นละค่ะ มะพร้าวเก้าต้นอยู่คันแทนานี่ค่ะ ออกจั่นแล้วนะคะ แต่ความสมบูรณ์เรื่องน้ำ มะพร้าวคงจะไม่พอน้ำเท่าไหร่ โอ้ย ดึงบ่ออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พวกมาเกี่ยวข้าวเขาก็ตัดกินนะคะ วันนี้จะเอาน้ำ จะเดินน้ำใส่มะพร้าวเก้าต้น 10 ต้นนี้ค่ะ ที่อยู่คันแทนาค่ะ ออกจั่นไปทุกต้นแล้วพี่น้อง นี่คือความบ่พอ แล้วก็เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่เกลือเนาะค่ะ มันขาดการดูแล ขาดการดูแลเอาใจใส่ ออกจั่นทุกต้นแล้วพี่น้อง เนี่ยกำลังเอาน้ำใส่นะคะ ดูสิคะ มันขาด มะพร้าวถ้าขาดน้ำเนาะ ก็สิประมาณจั่งซี้ ใบก็คือจั่งเฮาบ่ได้ใส่ มันอาจจะมีเชื้อตัวหนึ่ง เขาเอิ้นว่าเชื้อคล้ายๆ ว่าเชื้อ มันเป็นอิหยัง เป็นเพลี้ยไฟอิหยังนี่ไหมคะพี่น้อง หรือจั่งใด ดูสิ ออกจั่นทุกต้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งสิปล่อยน้ำมาใส่ค่ะ เช้านี้ เช้านี้จะทำเอาร่องน้ำ ปล่อยน้ำใส่ อันนี้ก็อินทผลัม อินทผลัมก็เป็นตะล่ำตะรวยพี่น้อง เอ๊ะ ต้นนี้ตายหรือไม่ตายเนี่ย ต้นแคนาคงไม่ตายหรอกนะคะ ก็สิเฮ็ดร่อง สิได้ขุดร่องพี่น้อง ขุดเป็นบางหม่องแล้ว มีแต่หูหนูนะคะ นี่เริ่มปล่อยน้ำมาใส่แล้ว มะพร้าวต้นนี้ก็มีปัญหาด้วงกินยอด เพิ่งจะดีขึ้นค่ะ เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ ยายก็สิไปเอาลูกเหม็นมาใส่อยู่นะคะ เนี่ยต้นนี้ก็ออกจั่นแล้วเหมือนกัน ออกจั่นเบิดทุกต้นแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ดีใจค่ะ เห็นมะพร้าวออกจั่นแล้วนะคะ อันนี้ปลูกถิ่มไว้ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะนี่ มันก็ออกจั่นแล้ว มันบ่ค่อยได้ใส่ใจค่ะ มันอยู่คันแทนา อยู่คันแทนา ยายเห็นคันแทนามันว่างเปล่า ก็เลยเอามาปลูกถิ่มไว้ซื่อๆดอกพี่น้อง ก็บ่หวังว่าสิได้กินหมากกินผลเขาเท่าใดดอก แต่บัดทานี้ มันก็เริ่มออกจั่นแล้ว เราก็ต้องสนใจใส่ใจบ้างเนาะพี่น้องเนาะ บางที ค่าเขาให้ลูกให้ผลเฮาเต็มที่ เวลายายมายายก็ต้องมาปล่อยน้ำใส่ ถ้ายายบ่อยู่ก็ยังบ่มีคนมาดูแลให้ ก็จั่งสิ มื้อข้างหน้าก่อนพี่น้อง วันข้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ายายจะวางแผนยังไง เพราะว่ามะพร้าวเริ่มออกจั่นหลายต้นแล้ว ไฮ่นาแปลงนี้ น้าผู้เพิ่นมาดูแลให้นะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอามันแก้วมาปลูกเด้อพี่น้อง จักเพิ่นสิมาปลูกมื้อใดบุค่ะ แต่ว่าปีหน้านี่ยายสิตกกล้างานนี่แหละค่ะ สิตกกล้า สิดำนาเอานะคะ ปีหน้า ปีหน้าจะดำนะคะ ปีนี้มันนาหว่าน ได้ข้าวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ พาพี่น้องเบิ่งหม่องนาหม่องเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวเฮามันเป็นหยังจั่งได้บ่หลาย ถึงมันสิเม็ดงาม บ่มีหญ้า แต่ว่าข้าวเฮาหว่านห่างพี่น้อง มันหว่านห่าง หว่านห่างแล้วต้นข้าวมันจำนวนน้อย ข้าวเฮาก็ได้ลดลง ได้ลดเคิ่งต่อเคิ่งนะคะ อินทผลัมมีห้าต้นค่ะ เอามาปลูกถิ่มไว้ซื่อๆดอกพี่น้อง ได้กินก็กิน บ่ได้กินก็ซ่างมัน บ่เป็นหยัง บ่ได้ซีเรียสเนาะค่ะ บ่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเฮาสิได้กินบ่ได้กิน ก็ปลูกถิ่มไว้เนี่ยค่ะ ข้าวตรงนี้ยายก็สิเอาเกี่ยวมาเกี่ยว เอาไปลงให้ปลาในหนองค่ะ ข้าวที่อยู่ข้างคันแทนาที่รถมันเกี่ยวบ่เบิดนี่ค่ะ อันนี้ยายก็จะไปเอาเกี่ยวมาเกี่ยว นี่ค่ะ เนี่ย คันเอารถเกี่ยวมันก็สิประมาณนี้ค่ะ อยู่ข้างคันแทค่ะ เฮาบ่ได้เนอะบ่ได้หยังนี่ค่ะ ฮวงข้าว รวงข้าวยังเหลือ ยายก็สิเอาเกี่ยวมาเกี่ยว ไปโยนลงสระไว้ให้ปลานะคะ เดี๋ยวช่วงยายมาอยู่บ้าน ยายก็สิเอาน้ำใส่บักพร้าวซุมื้อซุมื้อ จั่งซี้ล่ะค่ะนี่ ให้ขุดร่องน้ำบนคันแทนา มันเป็นคันแทนาซื่อๆดอกพี่น้อง ยายก็เห็นว่าคันแทนามันใหญ่ ยายก็เลยเอามาปลูกถิ่มไว้เนาะ ได้ผลส่ำใดก็เอา บ่ได้หวังหยังมากมายค่ะ ชีวิตของเกษตรก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นก็เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน เนี่ย มันก็น่าภาคภูมิใจเด้พี่น้อง เห็นบ่ แตกจั่นออกมาเนี่ย แตกจั่นออกมา เราก็ ความสมบูรณ์ก็คือเราจะเอาเกลือเอาอะไรมาใส่ให้เขาอิ่ม ให้เขาได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ หนูก็ควัดคันแทพี่น้อง หนูควัดคันแท เฮาก็สิได้อุดฮูน้ำละบัดนี้ เมื่อวานนี้เปิดน้ำใส่อยู่เบิดมื้อ มันก็ไหลออก นี่ค่ะ เห็นที่ซึมออกมาแล้ว ซึมออกมานำฮูหนู ค่ะ พุ้นนะ น้ำเพิ่นซึมออก เดี๋ยวยายสิอุดฮูหนู จะอุดรูหนูก่อนนะคะ พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ